ยังไม่กลับมาเร็วเจ้าทั้งหลายแน่
เอ๊ะตรงตรงนี้ทำไมมันชอบคันจังเลย เนี่ยนะครับ
โดนโซเดียมโดนอะไรแหละพวกของกินทั้งหลายมันมีผลกับร่างกายอืม
แดง
ของกินทั้งหลายมีผลกับร่างกายคนเราหมดละผมมันเชื่อนะ ขอบคุณมากเจ้าทั้งหลายแน่ฮะ
อืม
พวกเจ้าต้องแชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ขอจอขอใจ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้งเพียงเท่านั้น นะ แม่นจริงๆค่ะอะไรย่ออะไร
ใคร
นี่ไง
คุณสำเนาบอกแม่นจริงๆค่ะยอมรับค่ะ
นะก็ว่ากันไปตามหน้าไพ่ท่านทั้งหลายเอ้ยนะ
อ่าใครเข้ามา เอ เจ โอ สิริกรนะคะ user นี้นะคะ ใครเข้ามาฝากเคาะใจเคาะจอจนประหลอดแตกด้วยนะคะ แล้วก็ ค่าอ่ากดแชร์และของขวัญเป็นค่าครู